ว้าวฮัลโหล ฮัลโหล เย่ว้าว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  เฮ้สวัสดีครับทุกคนโอ้เจ้าไดโนเสาร์ ตัวใหญ่ยอยาวยอยาว ตัวใหญ่ก็ยาว โอ้ให้ตายสิโรบิน โอ้นี่มันรถแม็กรถเจ็ดแม็กโคนี่ว่า โอ้มาเจ้า ไปเลย นี่เดี๋ยวชนกับรถไปเลย หางเจ้าไปไหน อืม อืม เดี๋ยวช้างแมมมอสตามไป โอ้แมมมอส มาแล้วครับ ว้าวว้าวว้าวดูแมมมอสโหดมากเลยแมมมอสตกมันกำลังทำลายรถ นี่มีรถแมคโคร คันสวย เดี๋ยววิ่งตามไปนะที่ โอ้รถแมคโครคันนี้วิ่งได้นะครับโอ้โหตามไปชนแล้ว zebra ม้าลาย นี่กรุบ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 ตามเจ้าช้างแมมมอสเจ้าช้างแมมมอสโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
รถแมคโคร
ผลักรถแมคโครเอ้ยรถเกตไปแล้ว ติ้งติ้งติ้งตองติ้งติ้งโอ้ยโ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 ยกระต่ายน้อย เจ้า กระต่ายโอ้ย ไม่มีหาง
นี่หางสีเขียว
เฮ้ยไดโนเสาร์หางขาด โอ้เจ้าช้างไปนู่นแล้วว้าว เจ็ดไอ้ผลักรถไปแล้ว เยสโชเยโซเยโซ หมาน้อยสุนัขจิ้งจอก นี่เรามีเชือกไว้ด้วยโอ้เชือกหลุดไปแล้วไป ตามไปหาเจ้าช้างแมมมอสเลยนะ โอ้ยต้อง ได้อะไรมา เจ้าเจ้าได้อะไรมานี่ใบหญ้าอยู่ที่ปากของเจ้า เจ้าไปทางนู้นเลยไป เย่หมาน้อยไปนู่นแล้วไอ้ตายสิหนีกันหมดแล้ว พวกเจ้าหนีข้าไปไหนกัน โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย